สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่สวนพฤกษาศาสตร์ระยองค่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเนาะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนพฤกษาศาสตร์ระยองนะคะ ตอนนี้เราเช่าเรือแคนูมาพายนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งดอกบัวค่ะ สวยมากๆค่ะ มีทั้งบัวมีทั้งสาหร่ายหางกระรอกข้างล่างนะคะ น้ำใสมากค่ะลึกแค่1.50 เมตรนะคะ ถือว่าใสมากๆค่ะทุกคน
หนูดู
นี่นะคะ ทุกคนมีดอกบัวทั้งสีชมพูสีม่วงเลยค่ะ
จับบัว
ทุกคน ตอนนี้นะคะ เอ๋ยเป็นคนนั่งกลางซึ่งไม่ต้องพายนะคะ แล้วก็คนด้านหลังไม่พายนะคะ คนด้านหลังพายไม่ไปค่ะ
ไม่พาย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กลางทุ่งดอกบัวเลยนะคะ
เอามื
ทุกคน
อลาก็ไม่ไปค่ะ
ไปค่ะทุกคน
โอ้ย
ไปทุกคน ไปกัน
หนูถือกล้องไว้อย่างนี้ หนูถือดีๆนะอย่าให้ตกนะ
พายไม่ไปเลย
ตอนนี้นะคะเรา
อุ้ยจับบัว
เป็นคนถือกล้องนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูดอกบัวทั้งหมดนะคะ
ยังสวยอ่ะ
คืออาจจะเก็บได้ไม่ทั้งหมดนะคะ
ว้าว
แต่ว่า
อุ้ยจับบัว
จะพยายามนะคะ นี่ดอกบัวทุกคนสีชมพูนะจ๊ะ ทุกคนบอกเลย อาจจะถือกล้องไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้จับแล้ว เนี่ยอันนี้กำลังจะบานเป็นสีชมพูแล้วค่ะลองดูดีๆเนาะ เฮ้ยตรงนี้มีหอยค่ะทุกคนหอยหอยหอย
หอยเชอรี่เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นสีน้ำตาล นี่นะคะ ทุกคนโอ้ยบัวน่ารักมาก ไม่ปล่อยสักที
ออกไม่ได้
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับทั่วเฮ้ยไข่หอยไข่หอย ตรงนั้นนะคะ ตรงดอกบัวอันนั้น
จับจับ
ที่มีสีโอ้ยไข่เต็มเลยน่ะ
จับดอกบัว
ดอกบัวตรงนั้นมีไข่หอยเชอรี่นะคะเป็นสีชมพูเลย
อุ้ย อุ้ยใบหนามากอ่ะ จับดูดิ เนี่ย ใบหนามาก
ใช่ค่ะทุกคนตรงนี้ใบหนามาก
เนี่ยจับดูดิ เนี่ยหนูมีความรู้สึก
เอ๋ยยังไม่ได้จับเลยเอ๋ยต้องจับกล้องเนี่ย
เนี่ย
เออหนาจริง
ใบหนามาก
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสีทั้งชมพูและม่วงนะจ๊ะ
อุ้ยสีชมพูจับดอกบัว
เอ้ยจับดอกบัว
จับดอกบัวดอกบัวสวย
ตอนนี้นะคะก็จะมีความ
อุ้ยมีผึ้งตอมดอกบัวด้วยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งตอมเบาเลยเต็มตุ่มเลยนะ
สวยจังเลย
เต็มตุ่ม มีทั้งดอกบัวตูมและดอกบัวบานนะคะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างดีเนาะวันนี้นะคะเรามาเที่ยวเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ นี่นะคะมีดอกบัวเต็มเลยนะ ตอนนี้นะคะเป็นเส้นทางของเขาเนาะแต่เราพายเข้ามาในดอกบัวเนาะ นี่ไข่มีไข่หอยมีลูกออสมีอะไร ด้านล่างมีสาหร่ายหางกระรอกนะคะจะเห็นได้ชัดว่ามันใสมากนะคะ
มาถ่ายรูป
อ๋อ ว่ายน้ำวนมา
โอ้ยทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ
ไอ้เอ๋ยก็ถือกล้องไว้
เลี้ยวได้
ค่ะทุกคน
ก็ถือกล้องไว้ดิ
อ่านเยอะไหม ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ท่ามกลาง เป็นป่านะคะตอนนี้นะคะ
ถือไว้ตรงนี้ตรงนี้
น้ำกำลังลดนะคะ น้ำนะคะกำลังลดนะคะทุกคนตอนนี้ก็เลยจะพายยากหน่อยเนาะจะติดพื้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็
ติดท้องเรือ
ติดท้องเรือนะคะ
แล้วก็พายไปดู
ตอนนี้นะคะ คลื่นต่ำมากนะคะ เหลือนิดเดียวก็จะถึงพื้นแล้ว
นี่ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
อุ้ยทุกคนดูข้างหน้าสิ
โอ้ย
เป็นพื้นเลยไหม เหยียบได้เลยค่ะนี่
ประมาณเออมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยมันต่ำ
เนี่ยทุกคนเห็นไหมมาเลยพื้นเลยน้ำไม่ลดนะคะ น้ำลดเยอะมากเลยด้วย
ต้นอะไรสบู่ดังมา เหมือนต้นสบู่เลย
ต้น
ไม่
แหม
ไม่ใช่นะ อ๋อไม่แน่ใจว่ามีใช่
ได้เรียง มาแล
ไป้
ว
ออกไป
โอ้ย
ไปแล้วอ่ะพายไป ฟังเร็วเร็วฟังนี่เร็ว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 โอ้ย ดันถอยดันถอย
ดันต้นไม้นี้เหรอ
เอาไอ้เนี่ยดันแล้ว
อันนี้คือพื้นที่ต่ำ
เอาไปถอยออกไป
มันไม่ใช่เหมือนที่ไม่ใช่สูง
เอาป่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
เรือเป็นแล้วเนี่ย
เหรอ
คัดฝั่งนี้เยอะๆฝั่งซ้ายเยอะๆฝั่งซ้าย
ของได้
ซ้ายเยอะ
ได้เอ้ย
ซ้ายเยอะๆโอ้งามไส้ งามไส้
ได้เยอะ
งามไส้ เอาเลยไปไป
ซ้าย ขวา
ขวา ขวา
ขวาขวาขวาตรงที่
เออเอา
ขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วซ้ายซ้ายสอง
ซ้าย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 
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายอีกซ้าย
ขวา
ซ้าย
อีกซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
อีกซ้ายเยอะๆ
ซ้าย
เอ้ยเข้ามาเข้ามาแล้ว
ซ้าย
ซ้ายเยอะๆ
งามซ้าย
งามไส้เลย เอาขวา
โอ้ย
ขวาขวา
เอาเร็วขวาซ้ายมาซ้ายขวาซ้ายมา
ขวา ซ้ายโอ้ยเจ็บ
ขวาซ้ายขวาซ้ายไป
โอ้ย
งามไส้เลย
ซ้ายซ้ายซ้ายไม่พาย จับมือเครื่องหมายเท่ากับไปแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยซ้ายซ้ายเร็วเร็วเอ้ยซ้ายซ้าย
จะรอดได้วะเนี่ย จะรอดได้วะเนี่ยอีกแล้วเหรอ
นิดเดียว
โอ้ย
อาวุธเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยพายไงไม่รู้อ่ะ
วิทน้ำออกได้เปล่า
เฮ้ย
ในเรือ
เต็มเรือแล้วเนี่ย
ใครตูเรือ
วิทออกถือใหญ่ตรงนะใหญ่โดนน้ำนะ
ขวาขวา
กดไป
ขวา
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรือมานั่งข้างหน้าแล้วเอ่ยพายไม่ได้นะคะน้ำท่วมเรือเลยทุกคน
ไปฝั่งนี้ก่อนเลย ไปนี่
น้ำท่วมเรือเลยทุกคน ตอนนี้นะคะรู้สึกเศร้ามากเลยทุกคน
เอาลงต่ำในกล้องเอากล้องลงต่ำ
รู้สึกว่า จะอยู่เฉยๆนะคะ
ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น เร็วมีคนมาเล่นเยอะเลย ไปคนเพียบเลย
ตอนนี้นะคะเราพายมาชั่วโมงครึ่งละมั้งทุกคนตอนนี้นะคะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ลากแรงอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะโดนโจมตีนะคะ จากพายนะคะ
เดี๋ยวลบ
ตอนนี้นะคะมีดอกหญ้าด้วยนะคะทุกคน
เฮ้ยไปไหนเข้าไปทางช่องนี้ไปเลยนะ ช่องเขียวอ่ะช่องเขียวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวไม่ทันหรอกค่ะทุกคนจากประสบการณ์ของเอิญแล้วนะ
ได้ได้ได้
เลี้ยวทันเฉยเลย นี่นะคะตรงนี้ก็จะเห็นสาหร่ายหาดกระรอกได้อย่างชัดเจนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะมีการเมาเรือนิดๆเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะมีไข่หอยเชอรี่ไข่เต็มกอหญ้าแล้วก็พวกไม้เลยนะคะทุกคน ก็ เท่าที่สังเกตมานะเคยคิดว่าสีขาว
หนูดันไปข้างหน้าดิ
อะค่ะ เฮ้ยมีแมงมุม มีแมงมุม อยู่ในเรือ
โอ้ยอะไรวะเปียก
ตัวใหญ่มาก
น้ำท่วมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอตรวจสอบก่อน
น้ำท่วมนะคะทุกคน แล้วก็มีแมงมุมในเรือ
เข้าทางไหนด้วย
ทุกคนไหนกลัวแมงมุมสุดแล้วอะ
น้ำมันเข้าทางไหน
เข้ารูทุกรูก่อนสิ
โอ้ยน้ำเข้าโทรศัพท์เว้ย เสียไหม
โทรศัพท์ใคร โอ้ยถ้าโทรศัพท์เอ๋ยโกรธนะ
ปิดโทรศัพท์ปิดวิดีโอไปก่อน
ปิดก่อนนะ
กดปิด
เดี๋ยวปิดไปแป๊บนึง
ปุ่มเลยนะคะ
วิดีโอแล้วไปจ้องเนี่ย ซ้าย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  ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ขวาขวาขวา
ขวา
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไปเลยตรงไปตรงนี้ก็ได้
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา โอ้ยหัว
ตายเลยเต็มที่
ดีที่ฉันตัวเตี้ย
เต็มที่ ตายเลยเต็มที่
อือ เอ๊ อืม
เออเร็วเลยแตกแล้วแตกเลย
ขวาขวา
อืม
ขวาสองทีขวาสองทีขวาขวาสามทีขวาสี่ทีขวาห้าที
อืม ขวาสองที ขวา ขวา
ขวาหกที
ไปตรงนี้ไปไป
ขวาเจ็ดที
อ้าว
ขวาขวาขวา
โอเคไปทางนี้ก็ได้
ขวาขวาไว้
ขวาแปดทีเร็ว
ขวายาว
ขวายาว
ขวายาวขวายาว
ขวายาว
อย่ายกสูง เออได้แล้วไป
โทษที เวลานี้เวลาส่วนตัว
ซ้ายซ้าย ซ้ายดิ
ไม่ได้ซ้ายเหรอ อ๋อหมายถึงซ้าย
ใบต้องอยู่อย่างนี้เอาเร็วเอา
เออ เออ อือ อืม อืม
ไปตรง
อืม
ตรงได้แล้ว
อืม
อีกแล้วนะอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ จนได้จนได้
น้ำท่วมเรือหรือยัง
เอาไปไปตูดเปียกกันแล้วเนี่ย
ดีที่เอ๋ยยังไม่เปียก
เอาไปตรงๆอย่าน้ำขึ้นมาอย่าน้ำขึ้นเรือ
เอออีกแล้วนะ
จิ้มต้นไม้จิ้มต้นไม้
ริมต้นไม้
ด้านด้านด้าน
เร็ว
หัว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 
เหนื่อย
เร็วนะเดี๋ยวร้อนยาวเลยนะ
เร็ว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 เอาหัวออก
เหนื่อย
เออ สูงแล้วนะ เร็วกำลังจะแซงแล้วเร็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 ว เร็วเรือพี่กำลังแซงแล้วเรือพี่กำลังแซงแล้วเร็วเร็วเร็วขอแรงหน่อยเร็ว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 นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
นะ
นำแล้วนำแล้ว
เขาดำแล้วสิ
เร็ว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 
เขาดำแล้ว
เร็วเร็วเร็ว100 เมตรเส้นชัยเส้นชัย
ซ้ายขวา
100 เมตร100 เมตรเร็วเร็วเออนั่นแหละซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย ขวา ขวา
เดี๋ยว โดนแน่ โดนแน่แน่อย่างเงี้ย น้ำเข้าเปล่า น้ำเข้าเปล่า เร็ว โน่นี่ control เรือได้ดีมาก
ชื่นชมเลย